ให้นวดให้กับ
สวัสดีค่ะ
มีใบที
เอฟ ซีตุ๊กตาสาวสุพรรณ
ซีให้ช่องเลยนะ
channel นะคะตอนนี้หนู
ช่องทีซี หรือที
เดี๋ยวให้พี่
นาก็
ซี
ต่อตั้งกล้องก่อนพี่
กำลังจะ
ตั้งกล้องเริ่ม
ต่อ
มีใบมีใบ
ช่องเธอช่องอะไร
นวด
ที ซี ครับ
ตั้งกล้องรอดแล้วเป็นไร
ทีซี
ค่ะ
อันนี้อ่าน้องหนูนานะคะ หนูนาหนูนานะคะกำลังนวดให้กับช่อง ที ซี ทีซีนะคะ
ไปตั้งกล้อง
น้องหนูนานี่เป็นหมอนวดนะคะ
สวัสดีค่ะ
นวดต่างประเทศเลยนะคะ เป็นหมอนวดจากต่างประเทศเลยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นโคแค่นั้นเองนะคะ ก็เลย
พี่ต่อเขาติดเลย
ไม่ได้ไปนวดนะคะ
พี่ต่อเขาปวดตรงนี้ค่ะปวดตรงนี้บริเวณนี้ค่ะ
อ่า
นอนทับแขนตัวเองนะคะ
นอนทับแขนตัวเองนะคะก็จะเป็นไหล่ติดนั่นในพวกนอนทับแขน
แล้วก็มีอาการ มีอาการ มีอาการปูดนูนขึ้นมาค่ะ
มีอาการสะดุ้งเห็นไหมคะเวลารีดเส้นก็จะสะดุ้ง
ครับ อ๋อแก้อาการ
แต่ว่าหนูนอนจะนวดผ่อนคลายให้ก่อนเพราะว่า
สะดุ้ง
เพราะว่าเขา
ยาย่าก็จะนวดต่อที่จริง
ที่หนู
เขามีอาการ
แล้วอ่ะ
นานะครับ
บวมนิดหน่อยค่ะ
หนูนา Channel หรืออะไรครับ
เราก็ต้องนวดอยู่แล้วแล้วนะคะเพราะยังไงเราไปเจอกันที่กระท่อม
หนูนาหนูนาค่ะ
หนูนาหนูนา
น้องอะไรนะ
ค่ะ
ครับผมมี channel ไหมครับ
ไม่มี channel ค่ะหนูนาอย่างเดียว
หนูนาหนูนาช่อง
หนูนาหนูนาภาษาไทยกับภาษา
หนูช่องหนูนาหนูนานะคะ
รักษาแก้อาการนะครับ
อังกฤษ
นี่รักษาให้กับพี่
เออ
นี่
ทีซีนะครับ
เอาให้
ตอนนี้ใช้เขาจะเขาจะ train นะคะเขาจะเป็น
หนูนาหนูนานวดให้ ช่องทีซีนะคะ
พี่เขาเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้เพราะว่านอนทับแขนตัวเองนะคะคือก็จะ
ง่วงนอนอะ
เมื่อสองวันที่แล้วก็จะมีอาการบวมก็เลยไม่ได้นวดให้เขาพอวันนี้มันก็เริ่มคลายเริ่มลดลงแล้วก็เลยต้องมานวดค่ะ
อ๋อ อืมนี่กลิ่นหอม
นวดให้กล้ามเนื้อให้
สวัสดีนะคะยาย่า
ฉุยเลย
เส้นเอ็นมันผ่อนคลายนะคะ
Channel นะคะ
นี่น้ำมันอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ก็มาดูนะคะน้อง
เป็นน้ำมันนวดนะคะน้ำมันมาสาด
หนูนาหนูนานะคะนวดให้กับ
อืม
ค่ะ
ที ซี Channel นะคะ เพราะ ที ซี Channel นี่
แก้
มะลิ
ปวด
อาการแขนนะ
แม่
แขนข้างขวานะคะ
แขนเขาเป็นอะไรไงครับ
แขนแขนใคร
มีอาการแขนข้างขวาดูหน้าสิเวลาโดนนวดแล้วหน้าตา
เป็นก้อนใช่ไหมครับ
เป็น
จะจะออกจะออก
เขานอนทับแขนตัวเองค่ะ
อ๋อ
ยังไงนะคะ
โอเค
แขนเคล็ดเนาะ
หน้าต้องยิ้มไว้นวดยังไงก็ต้องยิ้มนะจะเยเกแล้วมันจะโดนติดเหลือง
แก้อาการนี่สมควรจะนวดประมาณเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงครับ
หัวเราะเวลาเจ็บก็หัวเราะก้าก้าเขาจะได้เป็นอะไรไม่เป็นไร
สิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วเฉพาะจุดนะคะ
อ๋อ ครับครับ
อันนี้ที่จริงเราอยากให้ไปนวดที่ร้าน
ค่ะเพราะว่าพื้นที่เขาไม่ใหญ่มากแต่ว่าเราก็
แก้อาการเฉพาะจุดเนาะ
เรานะจะได้มีนวดกันนวดกันเกิดขึ้น
ค่ะแต่ว่าเราก็ warm warm แขนนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครจะแก้อาการยังไงฝากเบอร์โทรได้ไหมครับ
อันตอนนี้
ไม่เป็นไรครับเผื่ออนาคตข้างหน้าเขาจะรู้ไว้ก่อนครับ
เหรอ แก้อาการได้พอได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดจัดกระดูกแบบหมอหนุ่ม
อ่า ครับผม อ่านั่นแหละครับคือคืนนี้คือแก้อาการครับเส้นเอ็นอะไรก็
เพราะว่า ค่ะ แล้วก็นวดผ่อนคลายนะคะ
พี่ฝากฝากเบอร์โทรหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไม่เขานวดผ่อนคลายอันนี้เขานวดผ่อนคลาย
นวดผ่อนคลายเพื่อเพื่อสุขภาพเนาะ
แก้แก้ไม่ได้นะนวดผ่อนคลายเพื่อ
ฝากเบอร์โทร
ก็ฝาก
สุขภาพ
ได้ที่ศูนย์หกสี่
ครับ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าเอาไม่ใช่ศูนย์หกสี่เอาใหม่เอาใหม่ครับศูนย์หกห้า
หกห้า สี่สองหนึ่งแล้วพี่ต่อ
จำไม่ได้เออ
อ๋อศูนย์หกห้าสี่สองหนึ่งศูนย์สี่เก้าห้า
ศูนย์สี่เก้าห้า
จ้า
ศูนย์หกห้า
เอาใหม่ครับช้าๆนะครับ
เอาเอาใหม่เบอร์ใหม่ก็แล้วกันที่จะไม่ทำ YouTube ศูนย์หกสาม
เอาใหม่นะครับ
โอ้ยศูนย์เก้าสามหกสองสามเก้าสาม
ลงงงไปหมด
อะไรพูดมาดีๆสิ
ศูนย์เก้าสาม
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 หกสองสาม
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 เก้าสามสี่หกค่ะ
เก้าสามสี่หก
เก้าสามสี่หก
จ้า
ค่ะติดต่อ
โอเค
โอเคค่ะ
ได้นะคะเบอร์
ติดต่อได้นะคะ หนูนาหนูนาค่ะ
หนูนาหนูนานะคะ อันนี้หนูนาไม่ส่องเลขนะหนูนา
หนูนาเองค่ะ หนูนาไม่ วันนี้ส่องไปแล้วค่ะ
อ๋อหนูนาส่องเลขว่าวันนี้หวยพรุ่งนี้หวยออก
ลงมือละ
คลิปสุดท้ายส่องเลขไปแล้วนะคะ
ครับ
อ๋ออย่าลืมไปดูนะคะ
การแก้อาการนะครับ
ค่ะ
มือแล้วก็ไอ้ตรง
อย่าลืมไปดูนะคะ
อันนี้นวดสุขภาพ
ต่อนะพี่
นวด
แก้
ส่องเลข
ค่ะ
อาการไม่ใช่แก้อาการนวดสุขภาพ
ไปแล้วค่ะหนูนาหนูนาส่องเลขนะคะ
ใช้เคาน์เตอร์
หนูนาหนูนามือหนักครับใช้ได้
ค่ะเคาน์เตอร์เพน
มาก็อยากกิน
เลยครับ คือใช้ได้ก็คือใช้ใช้ไปซื้อน้ำมันแล้วก็ซื้อมาใช้นวดก็คือ หมอหนุ่มดูแล้วคือนี่แน่นอนครับ
นี่นี่นี่
เขาวิธีการเรียดรีด
นี่ นี่
รีดครับ
นวดให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายเฉยๆค่ะ
ครับให้ระบบเส้นประสาท
เออ ดูหน้าดูหน้าดูหน้าติดเหลืองไหม
คนนั้นก็เป็นนะนะสาธารณสุขนะ
ไม่มะพร้าว
ดูหน้าคนถูกนวดจะติดเหลืองไหม
นี่ นี่สาธารณสุขนะ
ครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้เปิดร้านไม่อะไร ไม่เกี่ยว
นะสาธารณสุขไม่ไม่เขา
ผ่อนคลายเฉยๆ
ไม่ได้เปิดร้าน
สาธารณสุขนะ
เรา
เรารับจ็อบตามบ้านตาม
เรานวดกันเอง
ไม่ใช่เราผ่อนเราเรา
บ้าน ตาม
ใช่ไหม
ดูแลกัน
คนรู้จักกัน
คนเนี้ยนะ
ดูแลสุขภาพ
ดูแลส่วนมากครับ
อ๋อโอเค
ค่ะ
เราไม่ได้อะไรครับ
แค่ดูแลสุขภาพนะคะ
ใช่
ใครนี่ น่ารักอ่ะใครวะ
เลิกแล้วครับ
น่ารักน่ารัก
อันนี้คือการเขานวดเองง่ายๆนวดผัวดีกว่า
<laughs>
มันก็ดูแลซึ่งกันและกันนะ
นวดดูแล
สุขภาพซึ่งกันและกัน
อาการ
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพ อาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะ
ครับ
ที่ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ
อืมใช่
ไม่ต้องกินยาไม่ต้องไปหาหมอก็หายค่ะ
อันนี้คือ
แค่นี้
เดินถือจับอ่าจับขากล้องมากเกินไปนะคะก็เลยอาการออก
อันนี้อนาคตเผื่อจะเปิดร้านเปิดอะไรคืออนาคต
ไม่หรอกนอนทับแขนตัวเอง
อ๋อนอนทับแขน
อ๋อได้ค่ะ ถ้าถ้ากกอกดีขึ้นนะคะ
คิดว่าเดินถ่ายคลิป
ใช่
ถ้ากก
มากเกิน
นอนผิด
อกดีขึ้น
ไปนะคะ
ท่า
ก็ขยับขยาย
อาการเลยออก
เดี๋ยวแล้วก็ไป
นอนผิดท่า
ค่ะ
ไปไปแจ้งจะมาว่าจะ
ผมชอบนอนตะแคงขวาไง
มีการนวดที่เปิดร้าน
ช่องทางทำมาหากินเนาะ
พี่ก็เป็น
ตะแคงมาทางขวาปุ๊บมันจะ
ใช่ใช่เขา
พี่
ไป
อย่าง
ก็เป็นเดี๋ยว
ทับแขนตัวเอง
น้อยๆยูทูบเบอร์เราปวดเมื่อยเนาะ
เขาจะเป็นไหลติด
ใช่ครับ
จับขากล้องมากเกินไปเนาะ
นี่คนนี้น่านี่น่ารักอ่ะ
ไอ้ที่นวดคือหัวเขานะครับ
หน้าตาน่ารักอ่ะดูใครเนาะหน้าตาสวย
ที่ว่านวดอะไร
มโนม
เป็นไหนพี่ต่อเอา
ยังไง
มโนมสวย
สอบถาม คนถูกนวดบ้างนะคะตอนนี้
ปวด
เสียงเข้าพี่
มันจะผ่อนคลายเนาะทำให้กล้ามเนื้อที่เป็น
ตอนนี้มันยังปวด
ตอนนี้ยังมีอาการปวด
พังผืดอ่ะ
ใคร
ตึงอยู่นะคะ
มัน
ใครรู้จัก
ระบบเส้นมัน
ไม่มันปวด
หมุนเวียนนะคือ
สวย
ต้นนวดนี่แหละ
คือเลือดเลือดลม
เอามันก็ต้องหนวดปวดสิไม่ปวดมันจะหายเลย
ครับ
มันมันมันต้องผ่อนคลายสิ
สวย
เส้นเลือดขึ้นแล้วครับถือว่าเลือดเดินนะครับ
หน้าตาสวยหุ่นดีผิวขาว
การรีดเป็นไงครับ
หน้าตาน่า
นิ้ว
รีดให้
รัก
แข็งมากมากเลย
กล้ามเนื้อผ่อนคลาย
ครับ
ซูมได้นะพี่
ไม่
ผมได้
มาซูมมือหนูได้นะไม่เป็นไร
ซูมแล้วอันนี้ก็ใกล้ใกล้ตัวจัดแล้ว
ค่ะ
นี่ครับ
ก็ได้อีกสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องติดเหลืองก็ลบไป
มือครับ ยอดเลย ไม่ติดครับ
เขาเจ็บที่นิ้วโป้งก็เลยเน้นนิ้วโป้งค่ะ
เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าเหลืองไม่เหลืองเนี่ยผมจะทำอะไรได้ให้ดูครับ
เขาเขาเจ็บที่นิ้วโป้งก็เลยต้องเน้นตรงนี้
แต่คิดว่าเหลืองว่ะ
อ๋อครับ
อาหลงมาฆ่าไม้ไม้มาให้แม่
ยูทูบเบอร์ท่านไหนถือกล้องมากเกินไปนะคะถือกล้องเยอะเกินถือกล้องนานนะคะปวดเมื่อยมาผ่อนคลายได้ค่ะ
YouTube ช่องหนูนาหนูนาครับผมเข้าไปดูได้ครับจะจะโทรติดต่อกันก็ได้ครับ
นะคะติดต่อ ค่ะ
เนี่ย
เป็นแบบชุดเหลือกันเองนะ
อ่าทีซี กลางคืนไม่ยอมนวดอะเนาะ
ครับ
มานวดแต่กลางคืนบอกให้นวดไม่ยอมนวดสักทีใช่ไหม
ครับ
หนูก็ห่วงงานหนูอย่างอื่น
นี่เป็นการรีดนิ้วนะแต่ละนิ้วเนาะ
แล้วทำคลิปของแกเลย
รีบผ่อนคลาย
ระบบกล้ามเนื้อ
อืม
ข้างๆเส้นเอ็นทั้งหมด
ทำให้พี่ต่อกลางวันทำให้หนูกลางคืน
ร่องกระดูกทั้งหมดนะครับ นี่ครับพี่หนูนาหนูนาแกคล่องครับหมอหนุ่มดูแล้วใช้ได้เลยครับคือสุดยอดครับสุดยอด
ผ่อนคลายเฉยๆนะคะ ใช้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมดูแลใช้ได้ใช้ทำอะไรก็ได้
ครับได้
อืม
ดูแล้วคนดูเราก็ดูรู้เพราะเรานวดบ่อย
มีการรีดเส้นก้านกระดูกครับนี่ครับเส้นดีก้านกระดูกทั้งหมดด้านนอกด้านใน
นวดเป็น ถ้าคนนวดไม่เป็นนะก็จับ
เรียกก้อน
ด้านนอกนวดแล้วนวดด้านในก็
ก็รู้แล้วเก้ๆกังๆกังๆกึ่ง
แต่ต้องใช้น้ำมันแบบที่หนูนามานะไม่งั้นเนื้อมันจะถลอกถ้าไม่ใช้น้ำมัน
ค่ะ
ครับถ้าไม่
ยาหม่อง
ยังไม่ค่อย
ใช้น้ำมันขี้ไคลมันจะออก
เขียวก็ได้หม่องเขียวอ่ะ
ยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม
ยาหม่องยาหม่องที่
หม่องเขียวอ่ะหม่องเขียวอ่ะ
ยาหม่องของรูทีนแซดก็โอเคนะ
ครับ
เออนั่นแหละรูทินแซดอ่ะร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อน
ยาหมองเขียวอะ
ยาหม่องรูทีนแซดโอเค
ยาหม่องเขียวอ่ะ
ยังไม่ค่อยลื่นนะนี่ร่างกายยังไม่ผ่อนคลาย
ส่วนมากแล้วอ่ะหมอนวดจะใช้ยาหม่องเขียว
ครับมีการนวดของหนูนาหนูนาใครจะ เป็นใครก็แต่มาให้พี่เขา
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เอ่อ ขยำกล้ามเนื้อให้ได้
อันนี้นวด
ให้ช่วยกันเอง
ผ่อนคลายนะคะ
นวดผ่อนคลายกันคลาย
เพราะว่า
นี่นี่วิธีการสอนหรือวิธีการรีด
เพราะว่าคนป่วยเนี่ยนะคะ นอนทับแขนด้านขวาบ
โดย แฟนพี่หนูนาเอง่ครับไม่ใช่ใคร
อยๆนะคะ ก็จะมีอาการขึ้นมานะคืออาจจะเป็นไหล่ติดได้ในอนาคตต่อไปนะคะ
คนป่วยคือคนใกล้ตัวใช่ไหม
ถ้านอนทับข้างใดข้างหนึ่งมากๆ
อนาคตเขาอาจจะเปิดร้านนวด
ก็จะเป็นไหล่ติดได้นะคะ
เปิดร้านเขาก็เดี๋ยวไปเสียภาษีครับแต่ต้องมีร้าน
จริงๆแล้วห้ามนอนทับนะ ให้นอน นอนหงาย
มีทางไหน ให้ดูว่าการรีดการ
ขาเขอห้ามงอ
หนู
นวด
นะคะ
ก็ไม่ได้นอนทับแขนเขานะเขานอนทับแขนเขาเอง
ใครไม่อยู่
ไม่ค่ะ ปกติแล้วในการนอนการนั่งการอะไรก็ต้องต้อง ขาต้องเหยียดตรงนะอย่าอย่างอขาขึ้นมา ทุกอย่างนะคะห้ามงอขาเวลานอนห้ามเอาขาขึ้นเอาแขนขึ้น ให้นอนราบทั้งหมดเลยนี่คือการแก้อาการที่จะไม่ให้ปวดเมื่อยปวดเมื่อยเกิดขึ้นนะคะ
เป็นมือ มือ
นั่นคือหลักเลย
อะไรครับ
นอนก็อย่าเอาขาเข้ามาหดเข้ามาอย่างเงี้ย
เส้นเลือดขึ้นแล้วครับ
คือเลือดลมมันจะเดินไม่สะดวก
อืมใช่
ให้เหยียดขาตรงไปให้หมด
อารมณ์ที่ไม่สะดวก
อันนี้คือเป็นหลักเลยนะคะ ห้ามเอาขาขึ้นอะไรขึ้น
ลองลองโอ้ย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 
อันนี้ถ้าเกิดเราทำได้มันก็จะดีต่อสุขภาพเราเราจะ
นี่ครับผม ครับ
เลือดลมไม่วิ่ง
ก็ไม่ ไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะ
เนี่ยแดงแล้ว
แต่ถ้าเราเอาขางอเข้ามา บางทีเลือดลมมันเดินไม่สะดวก มันก็จะมีอาการปวดเมื่อย ปวดขา ปวดอะไรอย่างนี้ เหมือนอย่างเนี้ยค่ะ เคสผู้ป่วยท่านนี้นะ คุณทีซีเนี่ยนะคะ นอนทับแขนด้านขวาประจำ
สอบถามสอบถามคนถูกนวดได้นะคะว่า
ก็เลยจะปวด
ได้ครับ
ดู
แขนนะคะ
เอาจะพอแล้วนะ
ต่อไปก็จะเป็นไหล่ติด ถ้านอนบ่อยๆ
เออ
ก็จะเป็นไหล่ติดแล้วค่ะ
ครับ
จะพอแล้วนะ
ตอนนี้ก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องแก้โดยที่ว่า
ต้องเอาออกไปเลยนะ
มีอาการเป็นไงบ้างคะพี่ที
ห้าม นะคะห้าม
อาการ
ซี
นอนทับนะคะ
คือปวด
ปวด
โอ้
ห้ามนอนทับนะคะ ต่อไปก็คือแก้โดยการนี้
มันต้องดีขึ้นเลยคะนวดแล้ว
อย่านอนทับนะคะ
ยังไม่โล่งค่ะกำยังไม่โล่งเท่าไหร่แต่ก็พออยู่ได้
เพราะว่ามันต้องเลือดยังไม่ไหลลงเท่าไหร่
ค่อยเป็นค่อยไปนะ พอเลือดขึ้นแล้วเลือดหน้ามือขึ้นแล้วเลือด
เพราะว่านอนทับทุกวันทุกวันไงคะ เลือดมันก็เลยเป็นอย่างนั้น
โอ้ย
แล้วก็เส้นมันก็จะมีการอาการ
พวกบิดคักแก
บิดเบี้ยวธรรมดา
อืมพอแล้วเนอะ
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
อืม
พอแล้ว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 
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ
ตอนนี้ก็จะเจ็บนะคะแต่มันจะโล่งประมาณสัก
channel ด้วยนะคะ
ประมาณจะครึ่งชั่วโมงก็จะโล่งนะคะ ถ้านวดไปบ่อยๆเข้าอะไรเข้าตอนนี้มันจะมีอาการเจ็บ
ฝากติดตามหนูนาหนูนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่เจ็บก็ระบมไปเลย
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเจ็บปะ เจ็บปะ เจ็บ